วันนี้ Praew จะมาทำงานที่ห้องนี้เพราะว่าจะลองยืนทำงานดูค่ะ หลังจากที่ Praew ทำ vlog มาแล้วต้องตัดคลิปเนาะ คืออาการปวดหลังที่ Praew เคยมีเหมือนมันเริ่มกลับมา คือมันปวดไปถึงแขน เพราะพี่เว็บบอกว่าเป็นเพราะว่าพี่ตัดคลิปนาน แล้วก็นั่งนานเกินไป วันนี้ว่าจะมายืนตัดที่โต๊ะนี้ พร้อมกับเด็กๆค่ะ ว่าจะรอดหรือเปล่านะวันนี้ ไว้มาดูกันค่ะ วันนี้เราทำไข่ตุ๋นค่ะ เหมือนมีอยู่สูตรหนึ่งที่ Praew ใช้ประจำเป็นของช่องกินได้อร่อยด้วย แล้ว Praew ก็จำไม่ได้สักทีหนึ่ง นึ่ง 15 นาที ส่วนผสมเขามีไข่ไก่4ฟอง น้ำ 400 ml ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ Praew มีบรอกโคลีของเขาเป็นแครอท อะไรแล้วเขาจะอือใครทำดู ถามมาทำให้สูงๆเลยดีไหม เธอเสียเธอเสียเธอเสีย ป๊าป๊าอยู่ไหน หาป๊ากันไหม
โอ้ยคนนี้ทำไข่ตุ๋น รู้ได้ไงว่าอยากกิน
ไม่รู้หรอกแต่ว่า
แอบได้ยินที่คุยกับอาม่าใช่ไหม
บอกเหรอ
ว้าไข่ตุ๋นจ้ะหม้อนึ่งนะคะ มีรีวิวพี่แพรวรีวิวไว้เดี๋ยวแนบไว้ให้ หอมมาก หอมน้ำต้มผัก วันนี้นะคะ 11 โมงอีกแล้วค่ะ 11 โมงครึ่งแล้วด้วย เพราะว่าพี่เว็บช้าด้วย แล้วก็ลูกก็ช้า เด็กๆก็คือไม่ยอมเข้าบ้านจนกว่าจะพบเจอทั้งพี่แพรวแล้วก็พี่ ปกติเขาเจอแค่พี่แพรวเขาก็เข้าบ้าน ตอนนี้เขาไม่เข้าบ้านแล้ว ถ้าเขาไม่เจอพี่ ก็กลายเป็นว่าพี่ลงมาประมาณ 11 โมง 10 ก็ต้องเล่นกับเขาประมาณ 20 นาที เขาถึงจะยอมเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวจะกินข้าว จะรีบไปทำงานอย่างไว วันนี้แผนคร่าวๆของพี่เว็บก็คือ ตามพี่แพรวไปมาบุญครองอีกแล้ว แล้วก็วันนี้เราอยากจะไปเซ็นทรัลเวิลด์เพราะเราจะไปดูเมาส์บลูทูธกับคีย์บอร์ดบลูทูธว่าพี่เว็บจะได้ของมาประดับโต๊ะในเร็ววันเจอกัน
กับลูกจนจะไม่ร้อนแล้วค่ะ
ไข่ตุ๋น
อร่อยมากค่ะ
ชีเวอร์จริง
อร่อยมากเลยค่ะ
คันตาเหมือนน่าจะมีอะไรเข้าไป
เออเทียน ต้องล้างหน้าไหมคะคุณลูก
ล้างหน้า ฉลองให้กับหัวสีทองด้วยการใส่ทองนะคะ โอ้ยคันตา ต้องไปลืมตาในน้ำก่อน
แฟนฉันทำงานสาย
เว้ย
every day ผมอะลงมาช้าก็จริงนะ แต่ผมอะเสร็จ
คุณไม่ได้ต้องแต่งหน้าให้แบบเคืองตานี่นะ
This is not my problem เคยมีแฟนดื้อไหม เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะอย่างเงี้ยพี่แพรวเป็นคนที่ดื้อมากเหมือนเขาจะต้องไปในความเชื่อของเขาจนสุดทางก่อนเว้ย อย่างเรื่องโต๊ะนะ เราคุยกันหลายรอบแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มทำ vlog ก็จะเริ่มเห็นว่าพี่แพรวเริ่มบ่นว่าโต๊ะแล้วแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนหน้าที่จะทำ vlog อะพี่เคยบอกแล้วว่าเฮ้ยแพรว การทำงานตัดแบบเนี้ยมันไม่เหมาะเขาก็จะเอาไอ้นี่มาเติมเอาไอ้นั่นมาทำปรับไปปรับมา ก็ยังปวดเว้ย
มันมีปัญหาตรงที่ว่าโต๊ะยืนอ่ะพี่ก็คือนั่งไม่สบายเลย
ก็คือกำลังจะบอกใช่ไหมว่าเราไม่ได้สมควรที่จะต้องยืนทำงานนานหรือนั่งทำงานนานเราเมื่อยจนเราทนไม่ไหวเนาะเราก็จะไปทำอย่างอื่นแต่คือพี่แพรวด้วยความที่เขาโฟกัสเรื่องงานมากเว้ยมันจะกลายว่ามันเหมือนแลกกันระหว่างได้งานกับร่างพังเงี้ยพี่แพรวจะไม่เหมือนพี่ที่แบบไม่ไหวแล้วพอละนอนเงี้ย นั่นเป็นข้อเสียของพี่แพรวแล้วดื้อมากอยากจะเปิดเพลงเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะเงี้ยจะโดนโป้ง
เดียลอง เมน
ให้เขาไปลองไปนั่งทำงานที่โต๊ะยืนกลับไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดีขึ้นไหม
วัน ฉันมันมีปัญหาตลอด
ฉันเป็นคนอย่างนั้นแหละ
อันนี้คือที่พี่สั่งข้าวโนริสาหร่ายและหมูเท่านั้นที่พี่ต้องการเดี๋ยวดูจานพี่เว็บถ้าเกิดว่าเราฝืดคอเราก็แค่ขโมยของคนข้างๆเรา
อันนี้นะคะพี่มากินร้านราเมงที่มาบุญครองชอบมากชื่อร้านราเมงกะอยู่ชั้น5ของมาบุญครองอันนี้เป็นร้าน เจ้าประจำอ่ะถ้าได้มาแล้วแบบคนไม่ได้เยอะก็คือจะกินร้านนี้ตลอดมันเริ่มต้นที่ราคา89 บาทก็พอๆกับฮาจิบังเนอะ แต่ที่ชอบคือเป็นแบบจัมโบ้เขาจานจัมโบ้เดี๋ยวไปดูว่าจานจัมโบ้จะเป็นอย่างไร feel เขาจะให้เหมือนแบบกินร้านแบบข้างทางญี่ปุ่นนะที่จะเป็นแบบเหมือนเคาน์เตอร์แล้วก็นั่งแยกๆกันอะไรเงี้ย เก๋ดีอ่ะพูดมากพี่แพรว่าพี่แพรพูดมากแต่ต้องบอกว่าวันนี้คือเป็นคนเดียวที่มีฟุตเยอะเพราะว่าพี่แพรเขาจะรอใหม่ก่อน <laughs> แต่พี่ว่ามีใหม่แล้วก็เลยพูดได้เยอะแยะเลย เดี๋ยวรอชามมาก่อนกินกันดูฝ่ามือพี่เว็บกับชามก๋วยเตี๋ยวพี่เว็บ อันนี้เท่ากับกิน2ถ้วยอ่ะแต่คือแบบนี่มีไข่2ซี่ แล้ว
พี่เว็บทำไมไม่ใส่ไมค์
ลืม
ไม่ต้องกินน้ำซุปเลยกินข้าวกับหมูก็อร่อยละ
ของพี่เว็บเนี่ยสั่งเป็นจัมโบ้ไซส์149 บาท ปริมาณมันประมาณ2ถ้วยเนอะก็คือพี่เว็บเลือกกินเส้นญี่ปุ่นนะคะเขามีเส้นเหนียวหนึบของเขาแต่พี่เว็บเลือกกินเส้นญี่ปุ่นเพราะว่าอร่อยมาก ส่วนเนื้อชาบูของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหมูมี2แบบเหมือนกันมีแบบติดมันกับแบบไม่ติดมัน แต่พี่ชอบมากก็คือไข่ต้มซอสโชยุของเขาแบบดีงาม
กินหมดแล้วจากถ้วยตะกี้เป็นถ้วยนี้สุดยอดไปเลย
เธอคุยบางทีอ่ะเธอต้องคุยกับ
กล้อง
คนดูด้วยนะคะ เพราะว่าคนดูเนี่ยเขาต้องมี participate เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของในกลุ่มที่เราคุย
โอเคบางทีเราอ่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะเมารถก็เลยต้องมองตรงกลัวว่าตัวเอง
จ้องแค่แบบคุยแล้วก็ผ่านไปอย่างงี้
หนูเป็นมือใหม่ vlogger ค่ะ หลังจากนี้นะคะพี่แพรเขาเลิกงานแล้วก็เป็นช่วงเวลาของพี่แล้วพี่อยากจะไปดูคีย์บอร์ดที่มันเป็นบลูทูธแล้วก็เมาส์บลูทูธเพื่อไว้ให้พี่แพรวด้วยนะแล้วก็ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์คือไม่ได้เดินที่อื่นที่ไม่ใช่ มาบุญครองเลยก็คืออยากจะไปพบเจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆแล้ววันนี้เราจะไป เซ็นทรัลเวิลด์กันให้พี่แพรวขับรถไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันเปิดที่อยู่เซ็นทรัลเวิลด์เลย
เป็นไงบ้างคะพี่เวฟ
ไม่มีอะไรเลย
ขอบคุณค่ะ
ถึงเซ็นทรัลเวิลด์ต้นคริสต์มาสใหญ่เบ้มอ่ะ
คริสต์มาสเขามาแล้วว่ะ
คนบอกพี่มันมาตั้งนานแล้วแต่พี่เพิ่งเห็นไง
ซอยนี้เหงา
ตื่นเต้นไหมคะพี่แพรวได้มาที่ใหม่ๆ
Amazing
ปลอมมาก
น้ำตาไหล มันที่ไหนกันเนี่ยแปลกใหม่มาก
เกลียด ก็ปรากฏว่าไม่เจอที่ต้องการนะคะก็เลยออกมาข้างนอกแทนพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเขาเล้าหรือเรามากเลยอ่ะแม่ อยู่ๆก็ โดนป้ายยานะคะ น้ำมะพร้าวสีชมพูเด้อ
อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวปั่น อันนี้เป็นยี่ห้อสวนสามพรานนะคะเขาขายแก้วละ35 บาท ตอนแรกอ่ะพี่ก็คือแค่อยากกินน้ำมะพร้าวเลยเสี้ยนน้ำมะพร้าว ทีนี้อยู่ดีๆเขาก็คือเห็นเราสั่งน้ำมะพร้าวแล้วช่วงที่เขาปั่นเขาก็เชียร์อย่างอื่นจ้ะ ก็คือ เป็นน้ำมะพร้าวเหมือนกันแต่เป็นน้ำมะพร้าวสีชมพูเขาบอกว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างยากคือมันต้อง
เข้าไปในกระบวนการเฉพาะกันห้องเย็นแล้วก็มันจะเปลี่ยนสีเป็นอัตโนมัติแล้วก็ไม่ใช่น้ำมะพร้าวทุกลูกที่เป็นแต่รสชาติเหมือนมะพร้าวเลย
ใช่ add ไลน์ add IG เขาได้ที่สวนมะพร้าวน้ำหอมนะ อันนี้ก็ขวดละ35 บาท3ขวด101อันนี้แก้วละ35 บาท ดีมากเลย
ตอนแรกว่าจะไม่ได้ของใช่ไหม
ใช่ตอนแรกพี่คิดว่าไม่มีอะไรกิน
อย่า
ท่านผู้ชมท่านผู้ดูทุกๆคนเพื่อนๆทั้งหลายเชิญมาตามเราเลยค่ะเราจะพาไปไหว้พระกันนะคะ วันนี้เราคงไม่ได้ให้ดูลูกๆเท่าไหร่นะคะ วันนี้เป็นชีวิตพวกเราซะส่วนใหญ่
ต้องขอโทษสำหรับแฟนคลับอูถังเทอเปียด้วยนะคะ ว่าวันนี้ไม่ได้พบตอนเย็น เดี๋ยวพี่จะรีบไปตัดคลิปแล้วต้องรีบทำวงจรชีวิตให้ดีกว่านี้แล้ว ไม่งั้นร่างกายพวกพี่พังแน่นอน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดี
บ๊ายบาย